ข้อ5ครับลงบินโซ ให้จำนวนจำนวนหนึ่ง มากกว่า7ครับ ถ้าผลต่างของกำลังสองของจำนวนนั้นกับเลข7มากกว่า3เท่าของกำลังสองของผลต่างของจำนวนนั้นกับ7อยู่54จงหาจำนวนจำนวนนั้นเตรียมตัวนะครับข้อ5เตรียมตัวนะครับข้อ5ให้จำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า7ครับพี่แบงค์ขอสมมติให้จำนวนนั้นคือ x นะครับ ผลต่างของกำลังสองของจำนวนนั้นกับ7ผลต่างก็คือการนำมาลบกัน ผลต่างของอะไรอ่ะกำลังสองของจำนวนนั้น ต่างกับอะไรอ่ะต่างกับ7แค่นี้ครับแค่นี้คือคำว่าอะไรครับสกาลียาบินโซ คือคำว่าผลต่าง ของกำลังสองของจำนวนหนึ่งกับ7ทำไมครับผลต่างมันทำไมครับมันมากกว่า3เท่าครับ ผลต่างเนี่ยวงเล็บเนี่ย มันมากกว่า3เท่า3เท่าของอะไรอ่ะกำลังสองของผลต่างของจำนวนนั้นกับ7สมการข้อนี้จึงเป็นเอาผลต่างตอนแรกผลต่างของกำลังสองของจำนวนนั้นกับ7มากกว่าก็คือการลบ3เท่าของ3เท่าของ3เท่าของก็คือเอา3ไปคูณ3เท่าของอะไรอ่ะกำลังสอง กำลังสองของอะไรอ่ะผลต่างของจำนวนนั้นกับ7กำลังสองของ x ลบ7กำลังสองของ x ลบ7ต่างกันอยู่เท่าไหร่ล่ะ54มากกว่ากันอยู่54นะครับนี่คือคำว่า นะ เอาใหม่นะครับผลต่างของกำลังสองของจำนวนนั้นกับ7มากกว่าก็คือการลบ3เท่าของกำลังสอง กำลังสองของอะไรอ่ะผลต่างของอะไรอ่ะจำนวนนั้นต่างอะไรอ่ะ7ทำไมอ่ะอยู่54นะเท่ากับ54เบรกแค่นี้ก่อนสักการิยาบินโซพร้อม โหนบินโซพร้อมด้วย ตรงนี้โหนบินโซหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเนี่ยโหนบินโซ x กำลังสองลบ7ลบ3หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง กลายเป็นหน้ากำลังสอง ลบ2หน้าคือ x หลังคือ7บวกด้วยหลังกำลังสองคือ7กำลังสอง เนี่ยน้องสูตรเนี้ยหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง แบบนี้น้อง หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังสอง ด้านขวาเป็น5 4แบบนี้ ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ7ลบ3วงเล็บ x กำลังสองลบ 14x เนี่ย2คูณ7ได้14แล้วบวกได้49แล้วก็เท่ากับ54นี่เดี๋ยวพี่แบงค์จะแจกแจงลบ3เข้าไปก่อน แจกแจงลบ3เข้าไปก่อน มันก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบ7ลบ 3x กำลังสอง บวก13 14คูณ3นะครับได้ 42x แล้วก็ลบ49คูณ3 49คูณ3 9 3 27ใส่7ทด2 4 3 2บวก2 14นะครับลบ147ย้าย54ไปทางซ้ายเป็นลบ54เท่ากับ0ขอเบรกแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเฉลยต่อ คิด เพื่อนเขียว เวนเห็นไหมเหมือนไอน์สไตน์อีกสาธิต4คนตอบครับ ไม่ยอมคิดนะ นี่ต้องตั้งใจเหมือนซีรีนันหน่อย ซีรีนันเขาตั้งใจเรียน มันไหม ต่อนะครับพี่แบงค์เอา x ไปลบ 3x กำลังสองได้ลบ 2x กำลังสอง แล้วตามมาด้วยบวก 42x นะครับ ต่อไปนะครับลบ7เอาไปลบกับ147นะครับ มันจะกลายเป็นติดลบ154แล้วไปลบเพิ่มอีก54ก็จะติดลบมากขึ้นเป็นติดลบ208นะครับ ตรงนี้ได้เป็นติดลบ208เท่ากับ0เดี๋ยวเราจะคูณด้วยลบ นะครับทุกพจน์นะครับ เพื่อทำให้สัมประสิทธิ์เนี่ย นะครับไม่เป็นนะไม่เป็นลบนะครับคูณด้วยลบ1กลายเป็น 2x กำลังสอง จากเดิมเครื่องหมายบวก 42x เป็นลบ 42x จากเดิมลบ208กลายเป็นบวก208เท่ากับ0 ขั้นต่อไปก็คือการดึงตัวร่วมนะครับ ขั้นต่อไปก็คือการดึงตัวร่วมนะครับ ดึง2มานะครับ พจน์แรกเหลือ x กำลัง2 2คูณ21ได้42นะครับ2คูณ104กลายเป็น208นะครับเท่ากับ0เดี๋ยวพี่แบงค์กำลังจะหารด้วย2ทั้งสองข้างนะครับซ้ายหารด้วย2แล้วก็ขวาหารด้วย2น้องๆครับ อะไรคูณกันได้104นะครับแต่ว่าบวกกันแล้วได้ลบ21นะครับอะไรกับอะไร คูณกันได้104นะครับบวกกันแล้วได้ลบ21อะไรครับ ลองแยกองค์ประกอบดูใช้แม่2กลายเป็น52ใช้แม่2กลายเป็น26ใช้แม่2ต่อกลายเป็น13โอ้ ตรงนี้ฮะ2 2 4 4 2 8 8กับ13บวกกันแล้วได้21เราจึงแยกองค์ประกอบมาเป็น x นะครับลบ13กับ x ลบ8เท่ากับ0นะครับ คำตอบนี้ออกมาจะเป็น x เท่ากับ13หรือ8นะครับ13หรือ8นะครับโจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่า เป็นบวกหรือลบนะครับ ให้จำนวนจำนวนหนึ่งมากกว่า7ถ้าผลต่างของกำลังสองของจำนวนนั้นกับ7มากกว่า3เท่า เราอาจจะตรวจคำตอบคร่าวๆก็ได้นะครับลองมาดู ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันเป็น13ก่อน ถ้าเกิดเป็น13ก่อน พี่แบงค์ถามมาว่า13ยกกำลังสองได้อะไรครับ169 169ลบด้วย7กลายเป็น162ต่อไปนะครับเช่นนี้พี่แบงค์เอา13ลบ7นะครับ13ลบ7ได้อะไรครับ13ลบ7ได้6 6กำลังสองได้36 36คูณ3ได้108พี่แบงค์เอา162ลบ108ได้อะไรครับ ได้อะไรครับ ได้54ถูกไหม สีม่วงนี้ถูก ทีนี้ข้อเลข8ล่ะถูกหรือเปล่า เลข8นี่ถูกหรือเปล่า ลองดูเลข8ว่าถูกไหม8ยกกำลังสองได้64พี่แบงค์เอา64ลบ7เหลือเท่าไหร่ เหลือ57เก่งมากครับน้องครับเช่นนี้นะครับพี่แบงค์เอา8ไปลบ7เหลืออะไรครับ1 1กำลังสองได้1ลบ3คูณ1ได้ลบ3 57ลบ3ได้54ไหมได้ คำตอบข้อนี้มี2คำตอบครับคือ13หรือ8จำนวนจำนวนนั้นคือ13หรือ8ก็ได้ นะมี2คำตอบนะครับ